พ่อของดีของดีของดี ปื๊ดเห็ดไข่ไงเห็ดไข่ไงเห็ดไข่พ่นไข่พ่นไงครับอุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เปิดให้พี่น้องเบิ่งครับบ่าวม่วน โอ้โพดเดียวพี่น้องเฮ็ดเข่าไข่ครับ
ปาน อุ
พุ่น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 ้
ย
พี่น้องเบิ่ง
เปิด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 
พุ่นพุ่น
พ่นก็มีครับอ้อมพ่นอยู่พี่น้อง
เก็บเก็บบ่าวม่วน โอ้มันหมานครับพี่น้องครับ
ปาด สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ้าบอยเดนดินที่อีสานครับผม
สวัสดีครับ
บ่าวม่วนพี่ห้อยดินครับมื้อนี้
ครับผม
มาเลาะเบิงเห็ดอีกมื้อนึงครับพี่น้อง เดี๋ยวจังใดฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป็นวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้นะครับการหาอยู่หากินนะครับฝากตอนพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะครับทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยนำเด้อนะครับผมเดี๋ยวมาติดตามกันครับพี่น้องครับวาซิมี่บ่ครับผมมื้อนี้ครับ
ครับ ฝนกะสิตกครับพี่น้องมาลุ้นกันครับ
อากาศครึ้มครับผมมื้อนี้มาสวยคือเก่าครับแปดเก้าโมงเก้าโมงแล้วครับผมพี่น้องเดี๋ยวติดตามกันสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมพี่น้องดอกแรกแห้งมันบ้าบอยครับ ไข่เขียวครับผมพี่น้อง เห็ดไข่เขียวดอกงามๆครับโอ้พี่น้องดอกนี้ให้งามครับพี่น้องโอ้ อันนี้แกงอันนี้แกงกระเสียบหนึ่งกระเสียบได้หนึ่งเจ้า บาวม่วนนี่
สองดอก
เก็บได้สองดอกบ่โอ้นั่น ดอกงามๆเลยครับผมพี่น้อง ปาดขาเลยนะครับ อ่าอีกดอกนึงครับเก็บเลย ปาดขาปาดขา นะครับผมดอกนึง แต่ใบตองครับผมพี่น้อง นะครับดอกงามๆเลยพี่น้องผม นี่
เดี๋ยว
นะครับดอกงามครับพี่น้อง นะครับ ครับ เออนั่น ป่าเลยบะม่วนป่าเลย ครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับดอกนึงครับ ขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้องผม ดอกต้องงามเลยบะม่วน ครับพี่น้อง ครับงามดอกนึงนั่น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  นี่นี่ใต้ใบตอง ขี้ใบตองออก เออนั่นแหละ นี่พี่น้อง โอ้ดอกนี้ โอ้ดอกนี้คนเหยียบ ในน้ำเบาม่วนได้อยู่ครับผม ป่าเลยเบาม่วนป่าเลย นะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันดีครับพี่น้องพี่น้องอีกดอกนึงครับ
เห็นบ่ เห็นเห็น เชีย
พี่น้องเห็ดอันนี้กินแซ่บแซ่บพี่น้อง
กำลังบาน
ครับผม ครับพี่น้องครับดอกนึงครับ โอ้แบบงามเลยครับผมพี่น้อง เพิ่งขึ้นนะครับผมเพิ่ง บานนะครับผมพี่น้อง ครับดอกงามตันตันแข็งแข็งเลยครับผม นี่ครับผมพี่น้องดอกนึงครับ โอ้แบบงามเลยครับพี่น้อง นี่ครับเอาม้วนเก็บเลยโอ้ดอกแบบงามเลยพี่น้อง เก็บแล้วปลาขาพี่น้องมึงน้ำเน่ โอ้ ม้วนม้วนย่างกลับมาเหรอ นี่ครับ เก็บเลยบ่าวม้วนเก็บเลยป่านี่ นี่ สู้พี่น้องเน่ นี่พี่น้องดอกงามๆนะครับ นี่ครับพี่น้องอีกดอกนึงครับ นี่ ดอกงามๆครับ ครับผมพี่น้องคุณครับดอกหนึ่งคิดว่า จักแมนบ่แมนครับผมพี่น้องนี่ครับ เป็นตุนตูนครับแมนบ่ครับแมนบ่ แมนอยู่ครับแต่ว่าเน่า <laughs> จะไปเบิ่งอีกครับผม ครับพี่น้อง บ่บ่อยเคลียร์ แตกเลยพี่น้องผมพูดนะอ่ะบ่ม่วน นี่ครับ กูพี่น้อง เคลียร์ จังไดเคลียร์แห้งโพดครับพี่น้องครับ เคลียร์จนหัวหักหัวค้อนหมด ครับผม ครับ
ค่อยเปิดเบิ่ง
โอ้ ดอกแบบงามพี่น้อง เออนะครับ นั่งแหละ นั่งแหละ ไออีหลีเนาะเห็นนั่งแหละนี่ ไอ
ต้องแลนั่นแหละของแท้ด้วยเนี่ย
ครับผมพี่น้อง โอ้เสียดาย
เห็นบ่าวบอยบ่าวม่วน
เออเออเออ นี่ครับดอกนึงครับอันนี้เห็ด นั่งแหละคือกันครับนี่ครับ
บ่าวม่วนกำลังเคลียร์
พ่อแม่งกินเพิ่นครับผมนี่
นี่เด้บ่าวม่วนนี่ดอกสมๆงามนี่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 
โอ้ยพี่น้องครับผมพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องผมมาเด้อครับผม
เจ้าม่วนก็มาตัดเอา
มามามาครับผมพี่น้องครับเห็นนั่งแหล่กำลังออกพี่น้องนั่งแหล่กำลังออกครับ ดอกงามๆเลยพี่น้องผม เอ้ยขา หน้าเห็ดหน้าแหล่หน้ามุมหน้าเมา มันเก็บ ปาดขายละให้พี่น้องเบิ่ง
นี่
เออปาดเลย
นี่เนาะ
อ่าพี่น้อง นี่ครับ <laughs> ญาติเห็ดกันพี่น้อง พี่ครับผมพี่น้อง นั่งเหรียญหน่อยครับกันน้องดอกงามๆครับ ครับผม ครับตัดอ่ะ
จะเป็นเด็กแกะละเอียด
นี่ครับผมพี่น้อง โอ้ดอกนี้แห้งงามพี่น้องโอ้ฝุ่นดอกนึง นี่ครับดอกงามๆครับผม
ง่าย เอาอยู่บ่
มันเก็บเลย นี่ละอันแกงแซ่บครับผมดอกซ้ำนี่ ครับ นั่นดอกนึงเก็บอ๋อ นี่ครับ ครับผมพี่น้องอีกดอกนึงครับเห็นตั้งแหลหน่อยครับ นี่นั่นแหละครับกำลังออกครับผมพี่น้อง ครับพี่น้องอีกดอกนึงครับงามๆครับ ดอกนั่งแหล่กำลังตูมครับผมพี่น้อง นะครับผมพี่น้องครับ ดอกงามๆครับผมพี่น้องดอกนึงครับ อืม งามครับเห็นนั่งแหล่ครับ ครับพี่น้อง ตัดขาเลยครับ ครับพี่น้องดอกนึงครับ ดอกสวยๆเลยครับ นี่ ครับผมพี่น้องเห็ดกอแดงนี่ครับ เห็ดกอแดงใหญ่แต่ว่าดอกน้อยน้อยอยู่ครับ โอ้ย นี่พี่น้อง ดอกงามอยู่ครับผมพี่น้องครับ พ่อของดีของดีของดี
นี่นี่นี่
ปื๊ดเห็ดไข่ใหญ่เห็ดไข่ใหญ่เห็ดไข่พ่น้
พูดเต็ม โอ ย
พ่นไงครับอุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
เปิดให้พี่น้องเบิ่งแน่บ่าวม่วน โอ้โพดเดียวพี่น้องเฮ็ดเข่าไข่ครับ
ปาน อุ
พุ่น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 ้
ย
พี่น้องเบิ่ง
พุ่นทั้งพุ่นก็มี
เปิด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 
พุ่นพุ่น
พ่นก็มีครับอ้อมพ่นอยู่พี่น้อง
เก็บเก็บบ่าวม่วน โอ้มันมันครับพี่น้องครับ
ปาดเฮ้ย บางม้วนเก็บเลยเก็บเลย
อ่าพี่น้อง โพดเดียวเป็นโพด
เราเอาเท่านั้นว่าต้องอันปาดเลยเตี้ย
หอมห่วยห่วยพี่น้องเฮ็ดเข่าไข่ไงพี่น้อง
ปาดเลยเลย ปื้อเด็บปนแล้วพี่น้องเด็บปนแล้ว
พี่น้อง
ปาดเหลียวมาตั้งเพอเวอร์พีเวอยู่
โอ้สองตัวนี้
ขอบคุณนะครับ อันนี้ก็เอาได้อยู่บางม้วน เอาได้อยู่บ่นี่ บ่เอาดอกบ่เอาดอก
ให้มันใหญ่เนาะนี่ช่วงนี้ให้มันใหญ่เนาะ
อ่ะตัวนี้ก็บ่เอาดอกอ่ะเอาตัวนี้เอาตัวนี้
ขาวพูนพูน พูนพูนครับสองดอกบักไงเลยครับพี่น้องฟังผมครับ
อีกดอกนึงครับเมื่อวานนี่ก็ย่างมานี่เด้พี่น้องแต่ว่าบ่บ่อยบ่เห็น นะครับคนนะเว้ยพี่น้อง บักหลายเลยครับน้ำพี่ห้อยดินก็มีครับผม
อืม
เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันอีกครับ มีตูมสวยๆเลยครับผม
อืม
ใส่บ่ข้าวม้วน
นี่จ้ะ
นะครับ มาเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับ ให้บ่ม้วนเก็บครับ ไปนะครับพี่น้องครับอีกกอแดงไงครับ มาเก็บน้ำกันครับ นี่ครับผมพี่น้องมาเก็บน้ำกันครับครับผมพี่น้องครับ เห็ดกอเห็ดกอ ดอกสวยๆเลยครับ มัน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 ครับผมพี่น้อง ครับ
พุ่นไอเดียวทั้งพุ่นก็มีเลยสองดอกสาม
นะครับผมพี่น้องอุ้ย ใหม่ใหม่ใหม่สดสด อ่ะพอที มาเด้อครับบ่าวต้นบ่าวก่อนครับเก็บเห็ดน้ำกันครับผม สาวเจ้ยครับผมบ่าววิทย์นะครับผมเก็บเห็ดน้ำกันเด้อครับ เออนี่ดอกนึงครับ ครับ พี่น้อง แบบงามเลยครับโอ้หมูใหญ่เลยพี่น้องหมูใหญ่หมูใหญ่ นะครับผมพี่น้องครับเก็บน้ำกันครับพี่น้องครับ เห็ดกลอยกลอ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  บะม่วนคือบุเก็บ อุ่นโอ้พี่น้อง
บ่าวบอยเก็บอยู่ฟังพุ่น
ครับ
บ่าวม่วนโบกมือใส่พี่น้องเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลย นี่ครับผม ดอกงามๆครับเห็ดก้อนนะครับ มาครับพี่น้องครับ เก็บเห็ดน้ำบ่อยๆครับ กอแดงเห็ดกออ่ะบาด ม่วน
เอาบ่
เก็บเลยเก็บเลยนายยุดตีนเจ้านะอันนึง ครับผม ตาก็ชุกไข่พี่น้องเก็บจากกระตาเอา นี่ครับผม ดอกสีสวยเลยครับ นะครับผมพี่น้อง ดอกงามดีครับผมพี่น้องครับ นะครับ ครับผมพี่น้อง ดอกเห็ดกำลังขึ้นเลยครับผมพี่น้องผมกำลังงามๆครับ เออพี่น้องผมอย่างใจวายถึกใจที่ได้น้อง นะครับผม อีกดอกนึงครับพี่น้อง
ข้าวแดง
แม่นี่ครับ ม้วนเก็บเลย ดอกงามๆเห็นเลยเห็นเก็บเลยพี่น้องดู
เห็นไหม
<laughs> พี่น้องเบิ้ง นะครับเอินพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำแนวบาม่วน
เด้อเก็บเห็ดเด้อครับเด้อ เห็นแต่แสงสีเสียงบ่เห็นเห็ดเด้อ
นะครับพี่น้องดอกนึงครับงามๆครับ ปืดแดงจึงครึงพี่น้อง นะครับ โอ้พี่น้องครับดอกเห็ดสมงามเลยพี่น้อง นะครับขึ้นใหม่ๆเลยพี่น้องผม ขอบคุณนะครับผมพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยพี่น้อง มาเด้อครับเด้อเก็บเห็ดน้ำกันครับโอ้ดอกนี้เหยียบจ้อย เก็บเลยบ่ม่วนเก็บเก็บ
มันคือผ้าแดง ถ้าเป็นบ้าเข้าเขาก็เขียน
นี่ครับ
เห็นไหม
เก็บเลยพนพนพนเก็บเก็บ เฝ้าเก็บเฝ้าเก็บพี่น้องเพิ่นสิเห็น <laughs> นั่นนั่นนั่นเก็บเก็บเก็บเลย เก็บเลยจ้าเก็บเลยจ้า เก็บเลยบ่ม่วนเก็บเลย ครับ เดี๋ยวเพิ่มน้ำกันอีกครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ครับผมดอกงามๆเลยพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง ดอกนึงครับ โอ้มาพอเห็ดหมูบักใหญ่นึงพี่น้องมาเด้อครับผม ดอกม้วน ดอกนึงเก็บเลย ปาดขาเลยนั่นนะครับ พี่น้องดอกนึง เก็บเลยเก็บเลย นะครับพี่น้อง
นั่นนะ
ผมดอกนึงครับ เอาเป็นหนึ่งจิ้มแจ่วครับนี่ครับ แก้วสมแก้วมักกะดันบ้านเฮาครับผมพี่น้อง โอ้ยไอไอไอเปิดเบื้องนั้นนะตัวนี้นี่นี่นี่ตัวนี้แม่นบ่ ครับผมพี่น้อง ขอบคุณครับ
นี่ในบ้าบอ
ครับผมพี่น้องดอกนึงครับโอ้สองดอกสองดอก ครับผม ครับผมพี่น้องดอกนึงครับ ดอกงามเลยพี่น้อง เก็บมวนเก็บมวนครับเก็บมวนเก็บมันขนาดครับผมวันนี้ครับ ครับผมพี่น้องอีกดอกนึงครับ ดอกงามๆเลยครับผม นะครับพี่อีกพี่น้องผม โอ้ดอกนี้ก็งามครับ เอ้ย โอ้ขาแม่พี่น้อง ขาใหญ่เลยครับ ดอกเป็นแตกครับ นะครับ นะครับ พี่น้องอีกดอกนึงครับ โอ้ดอกเห็นไหมพี่น้อง นะครับผม ครับพี่น้องโอ้ย นะครับผมพี่น้องครับ พี่น้อง ดอกหน่อยกันครับนี่ โอ้ยแตกหมด ครับ นะครับดอกนึงสองดอกครับเก็บเอาบ่มัน ขาเลยจ้า
โอ้ย
นี่ครับดอกนึงพี่น้อง ขาหักขาค้อน หัวหัก
เหี้ยเบิ่งดีมันเป็นใบตอง
นะครับ
นี่
โอ้ขาแบบใหญ่เลย นะครับผมพี่น้องครับ โอ้พี่น้องครับ เห็ดทานเห็ดทานใหญ่ครับ ดอกแบบสวยเลยครับ อึ๊บ โอ้ พี่น้องขา ขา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  โอ้เห็ดทานใหญ่พี่น้อง เป็นหนึ่งแซ่บครับ เปิดพี่น้องเอ้ย พี่น้องก็กินดีครับนี่ครับเห็ดทาน บ่เถาจ่อยพี่น้องนะครับ ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะ ปัน ปันบ่ได้มาน้ำกันบ่แล่ญาติกันบ่
เออเรียนตอนนั้นบ่ได้
ครับผมพี่น้องครับทานครับดอกคำใหม่ๆนะครับผม เป็นเพอเวอร์อยู่พี่น้องผมพุ่นนะ อุ้ย มัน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 ครับเค็ดแก้วสม แซ่บๆครับผมพี่น้อง ผู้ฟังกินไก่มาครับผมพี่น้อง ครับนี่ครับผมพี่น้อง
เอามาบ่ ใส่
อืม ดอกงามเลยพี่น้องพี่น้อง
เฮาดินนี่คือ
ครับดอกใหม่ๆเลยพี่น้องนี่ โอ้
อันนี้บ่แม่นได้เห็นหนึ่งไง
นะครับออกใหม่ๆเลยครับดอกนุ่มๆเลยครับผม นี่ปลาม่วนเก็บไหม เก็บเลยเก็บเลยปลาม่วนพี่ดอกนึง
กองกองกอง โอ้พี่น้องพี่นี่นี่พี่
พี่น้องเป็นหนึ่งครับล่างหนึ่งครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้อง
ดอกมันถึงบานตุ้มๆ
พึ่งบานพึ่งบานครับผมพี่น้องครับดอกงามๆครับนี่ครับ
แข็งเลยพี่น้อง
ปลาปลาม่วนปลา โอ้ยออก เอาดอกงามๆเอาดอกงามๆครับพี่น้อง นี่ครับผมพี่น้องครับ
มีบ่บ้าบอยทางคุณ
โอ้ตายตายตาย
มีทั้งที่เต็มเลยไอ้ มีบ่บ้าม่วน
เต็มเลยครับนี่
เอาสองดอกนี่คือบ่เอา
เห็นแล้วมันมันเก๋
แกอ้ายเรียกเอาตัวดอกนุ่มๆอ้าย
ใส่
นี่ครับผมพี่น้อง
หนึ่งสอง
โอ้ยมาดิ
นี่ก็กินกินได้นี่นี่ม่วน
โอ้ดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้ก็งามครับ นะครับ
บ้าบอย
โอ้ยเห็นนางเหล่ดอกงามงามพี่น้องปะ
ตัวมันจะมีเลยื
ป ด นะครับเห็นนางเหล่
โอ้ยขาตันๆพี่น้องเอ้ย
เห็นนางเหล่เห็นนางเหล่
อะไรเนี่ยสวดๆปูน
นะครับพี่น้องตั้งบออกมูยังไงเนี่ยพี่น้องเลย นะครับ นี่ครับ
แข็งดีจัง
นะครับดอกแบบงามเลยพี่น้องคนนะครับพี่น้อง เห็ดนางแหล่กันน้องออกพี่น้อง เคลียร์เบิ้งในบางม่วน ผลดอกนึงแบบงามเลยฟังทั้งผล นะครับผมพี่น้องครับเห็ดนางแหล่ดอกแบบงามเลยครับเห็ดนางแหล่ดอกแบบงามนึงพี่น้องผม ปืด
อืม ผ่านอีกเลย
เห็ดนางแหล่บักงามนึงครับผมนะครับพี่น้อง ผมนะครับพี่น้อง เห็ดกอใหญ่พี่น้องบุ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเห็ดกอแดงใหญ่ครับ งัดอ่ะพี่ยังเงาเออกว่าเลยจ้า อู้ขาแบบใหญ่พี่น้อง นะครับ นะพี่น้อง งามๆครับนะไปรุ่นนับกันอีกครับผม ขาบักใหญ่นึงพี่น้องโอ้ ถอนบ่ขึ้นเลย นะครับ
ไม่เกี่ยว
เอาว่าม้วนตัดขาเนี่ย
ได้สองดอก
ได้สองดอกอ่ะบักงามนะ บางม้วนปาดขาวเลยครับ นั่นพอดีเลยนะ
นั่นเลยเนี่ย
นะครับ แบบงามเลยพี่น้อง นะครับผมพี่น้องดอกนึงครับตัดขาเลยบางม้วน คุณครับดอกนึงพี่น้องพูนคุณบางม้วน เถาปะ
โอเค
บ่เถาตัดขาเลยครับ อืม ครับผมเห็ดไข่เขียวครับ ดอกนึงงามๆครับผมบอกว่าตัดขาเลยจ้า นี่ครับนี่ครับผมพี่น้องบางมอน ตัดขาเลยจ้า ดอกนึง ดอกตุ่มๆครับพี่น้อง นะครับ หมดเลยจ้าหมดเลย ระวังเขี้ยเคียงบาดหัวด้วยจ้า มาหมด
พูดดอกนึง
ฮะ
พูดดอกนึง
ดอกหนึ่งข้างในก็มีบ่
อืม เห็นบ่
โอ้สามดอกแล้วครับเบิ่งดอกที่สี่ครับ เก็บเลยเก็บเลยจ้า คนนะครับ ปาดเลยปาดเลย แข็งดีปะ
อืมขามันหัก
นี่พี่น้อง
อืม
ครับตัดเลยตัดเลย นะครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกันอีกครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ลงเยอะ
หาลูกเลย
ครับผมสรุปผลงานการหาเห็ดมื้อนี้ของสามหนุ่มสามมุมนะครับผมบ่าวบอยเด่นดินที่อีสานแล้วก็พี่หัวดินที่อีสานครับปลาม่วนครับ
ครับผม
ครับ
ปลาม่วนนั่นนะยิ้มแน่นั่น <laughs> มื้อนี้บ่าวม่วนมาออกซองน้ำครับผมพี่น้อง มาเก็บเห็ดน้ำครับเพิ่นคือหอดนะครับเพิ่นอยากกินเห็ดว่าสันครับ
ได้หลายครับมื้อนี้เต็มกระตาคือเก่าครับพี่น้อง
มื้อนี้ก็ โซ่กับมันอยู่ครับผมมาเป็ดไปพ่อเห็ดอยู่หมู่สองหมู่ครับผมพี่น้องกะโศกมันมื้อนี้ก็ได้จนเหลือตาล่นตาสวดจุ่มบุ้มหมดแล้วครับผมพี่น้องครับ
นะครับ เห็ดโกแดงครับ
ดอกงามๆเลยครับผมพี่น้องขอบคุณนะครับ
นี่ ครับผม เห็ดกอแดงครับพี่น้องครับ เต็มกระตาเลยครับ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับฝากความหักความแพงไว้น้ำพีน้ำหนองนี่เด้อนะครับผมซอยเบิงซอยแง่งลูกหลานบ้าวบอเดนดินที่อีสานแล้วกับพี่ห้อยดินที่อีสานนะครับผมพร้อมทีมงานบ่าวโจนะครับบ่าวม่วนแล้วก็คุณยายไผ่น้ำเด้อครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็เสียไว้สำนีสกอนครับพบกันคลิปหน้า อี พี หน้านะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
บายบ๊ายบายบ๊ายบาย